พี่น้อง มาฮอดเมลี่ก็เปลี่ยนใส่เสื้อใหม่เลยจ้ะ ใส่เสื้อใหม่เลย เพราะว่าชอบมาก ไป วันนี้ไปช้อปปิ้ง ได้เสื้อเมลีไปแล้ว ได้เสื้อเมลีตัวนั้นแหละค่ะ ของซาร่า แล้วก็เสื้อกันหนาวที่นางซื้อ นี่นะ เสื้อกันหนาวเพิ่นชอบแบบนี้ เพิ่นว่าพี่น้อง แบบสั้นๆ นิดหน่อย ตัวแบบนี้ ต้องเป็นสีดำเท่านั้นค่ะ ทุกวันนี้ของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเมลี <laughs> อันนี้ของซาร่าก็โอเคอยู่ ไม่แพงมากนะคะพี่น้อง เป็นแบบว่าราคาทั่วๆ ไปสามารถโอเคซื้อได้นะคะ หมายถึงไม่ได้แพงมาก ถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไร North Face North Face North Face Face นะเนี่ย <laughs> ตัวเองขึ้นก่อนเนี่ย คือมันแพงมากก็ต้องซื้อตอนที่เราอายุแบบว่าที่ไม่โตขึ้นอีกแล้วนะ จะเป็นสาว ก็คือ stable นะซื้อได้ แต่ถ้าแบบนี้มันเปลี่ยนบ่อย อันนี้คือ 11 ถึง 12 นะคะพี่เนี่ย พี่น้อง ถ้าปีหน้าแขนเขินก็ต้องเปลี่ยนอีกนะค่ะ เปลี่ยนทุกปีพี่น้อง ก็เลยต้องนี่ของซาร่าก็เลยโอเคอยู่ ไม่ได้ไปดูยี่ห้ออื่นเลย เพราะว่านางชอบยี่ห้อ เอาหมายถึงว่านางไปถึงนางชอบตัวนี้ก็เลยไม่ไปดูยี่ห้ออื่นเนาะพี่น้อง นั่นแหละก็เอาเลยตัวนี้ พี่น้องจ๋า เล่าสู่ฟังเฉยๆ ว่าไปมาวันนี้ได้อะไรบ้างเนาะ อันนี้เป็นของคุณย่าเราเป็นแมกกาซีนพี่น้อง แมกกาซีนประจำสัปดาห์ แล้วก็ ผ้าอนามัย <laughs> ไม่ได้รีวิวนะคะ เอาออกมาเฉยๆ ไปร้านไทย ไม่ได้อะไรเยอะค่ะ อันที่ตั้งใจไปก็คือจะไปเอาวุ้นเส้น ตอนที่ไปไทยนะจ๊ะ ไม่ได้ซื้อมาลืมเนาะ ถ้าได้ซื้อมาหลายๆ แพ็คก็คงจะดีจ้ะ แต่ไม่เป็นไร ก็คือ อันนี้คือทรายชอบเวลาทำนั่นทำนี่ยี่ห้อนี้มันเหนียวดีนะคะ พี่น้องจ๋า ชอบกินยำ ยำวุ้นเส้นนี่อร่อยพี่น้องเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ไม่ได้เผื่อกินสุกี้ แต่ว่าไม่ได้ขวดเล็ก เพราะว่าไปแบบนี้ขี้เกียจหิ้วก็ต้องเอาขวดเล็กจ้ะ <laughs> พอแบบว่าเอามาไว้เพื่อจะไม่ได้ขาด แล้วก็เป็นรสดี อันนี้ก็ยังไม่ได้หอบมาเลยขนาดไปอันนั้นค่ะพี่น้อง ไปไทย คือมันลืม ไม่เป็นไร ซื้อที่นี่ก็ได้ ก็ไม่ได้แพงแบบหนักหนาอะไรเนาะพี่น้อง อันนี้ลืม ก็อันนี้ก็จะเป็นมาม่าของเมลีเอามาไว้ค่ะ ซื้อครั้งหนึ่งประมาณห้าซองเนาะ ก็ได้นานค่ะ เพราะน้องกินประมาณเดือนละครั้ง หรือไม่ก็ตามที่คิดพ้อนะคะ ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนบางครั้งเนาะ ซื้อนานแล้ว ห้าซอง เอาไว้เวลาฉุกเฉินน่ะนะคะ นี่เมลีชอบทาน ทรายจำไม่ได้ว่ามันซองละกี่บาท เดี๋ยวทรายจะคูณให้ดูนะคะ คูณช่วงนี้คูณ 43 เนาะ อ๋อ อันนี้ก็คือ 5.29 วุ้นเส้น 5.29 แล้วก็พันท้าย 3.19 แล้วก็มาม่าต้มยำนั้น 2.45 ค่ะ หนึ่งซอง 2.45 ซองละ แล้วก็รสดีก็คือ 6.99 นี่แหละ ไปตลาด ไม่ได้ตั้งใจจะเอาอะไรเลย ก็คือเอาผลไม้ แต่ไม่ได้เอาเยอะ เพราะว่าเราก็มีเยอะค่ะผลไม้ อันนี้ก็คือเอามาไว้ให้มันสุก มันจะอร่อยไหม มะละกอค่ะ 3 ปอนด์ที่เราถ่ายให้ดูเลยจ้ะ 3 ปอนด์ก็คูณ 43 นะจ๊ะ แล้วก็ได้ผลไม้คุณย่าที่คุณย่าชอบมา น้องเมลีถือแกว่งไปแกว่งมา ได้กลายเป็นผลไม้ปั่นแล้วค่ะ ราสเบอร์รี่ ใช่ จะพาเอาไปให้ย่ากินพุ้น ป๊าด <laughs> อันนั้นหมดเหรอ น้องเมลี่บอกว่าถือดีๆ เพิ่นเห็นนกเพิ่นก็แกว่งใส่นกพี่น้อง ก็แตกหมดแล้ว อันนี้ถูกตามที่ถ่ายให้ดูน่ะ เบ้ยเบิ่ง กลายเป็นบดไปแล้วจ้ะ สองกล่อง 1.50 ปอนด์ <coughs> ถ้าซื้อกล่องเดียวก็ 1 ปอนด์ 43 บาทนะคะ ถ้าซื้อสองกล่องเขาก็จะถูก โอ้ย เบิ่งทีละพี่น้อง เป็นผลไม้บด <laughs> นายเด้อบาดนี่ มันผลไม้บดไปเลย แดงจึ่งขึ่งนี่ คุณย่าเขาไม่นั่งกินเล่นๆ นะ ผลไม้เขาจะไม่นั่งหยิบกินหยิบกินเหมือนทรายนะพี่น้อง เขาจะใส่อาหารเช้า ประมาณสี่ห้าลูกแค่นั้นแหละจ้ะ วันละประมาณสี่ห้าลูก ถ้ามานั่งหยิบกินหยิบกินเหมือนทรายนี่เพิ่นบ่กินจ้ะพี่น้อง หมายถึงว่าบ่รู้สไตล์เพิ่นน่ะนะ สไตล์คุณย่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าทรายนี่กินครั้งเดียวก็หมดก็ได้ ถ้าไม่ห้ามใจไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าชอบกินผลไม้เนาะ แต่ว่าพยายามแบบว่าไม่กินเยอะเท่านั้นแหละ ชิมก่อน โอเคอยู่แต่ไม่หวานมากจ้ะ อร่อยอยู่ กินตัวที่มันเละ มา เอาไปให้คุณย่าชิม คุณย่าจะว่ายังไง กล่องนี้โอเคอยู่ มันไม่เละ น้องเมลีเขาถือแบบเละตุ้มเป๊ะมา <laughs> พี่น้อง ไป We got some raspberry today, Mom.
Eh?
Raspberry from market.
Oh, yes.
You want to try?
We got two from market. Two, two.
Nice of them.
Two for 150 in market. Leeds market.
Have you been at Leeds?
Yes, yeah.
Did you manage, I don't suppose you forget about that flower.
Oh, they don't have now. Maybe near Christmas, I think.
Oh yes, it isn't yet then.
Yeah, they didn't have in there now.
No.
You would like some more? That nice, Mom. Nice.
Mm. And nice of them.
Yeah, nice.
Nicer than strawberries.
Oh, you like it better?
I like 'em better. Yes.
You want put
Better not eat no more.
<laughs> เห็นบ่ You want put in your breakfast? You want put in with your breakfast?
Yeah, that'd be nice.
Yeah, in the morning. นี่แหละคุณย่าบอกว่ามันอร่อยกว่าสตรอเบอรี่พี่น้องเพิ่นชอบมากกว่าสตรอเบอรี่
You got two of these?
Yes, two of these. Yeah. I like it. I can eat all.
Yeah.
Nice.
There'll be, how can I say this? They're not English ones now.
No.
No.
Not English one now. ก็คือไม่ใช่ของจากสวนอังกฤษนะคะตอนนี้ เพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้ว ถ้า English one เฉพาะตอนซัมเมอร์ตอนช่วงหน้าร้อน
Don't let me with me.
You can นะ more.
Just one, that's all. I'll be eating 'em.
<laughs> ย่าบอกว่าอย่าเอามาให้ฉันเดี๋ยวฉันกินหมดมาสั่งนั่นแหละเพิ่นบ่มากินแบบนั่งกินเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นไม่กินไอ้พี่น้องนี่แหละได้ของฝากย่าสองถาด เพราะว่าซื้อมาเยอะไม่ได้ มันก็จะไม่สดมันก็จะเน่านะพี่น้องนี่แหละกินสองถาดก็ย่ากินได้หลายวัน พี่น้องจ๋าถ้าแช่แข็งมันก็มีทั่ว ๆ ไปอยู่แล้วจ้ะแช่แข็งก็มีอยู่ในห้างอยู่แล้ว แต่ว่าใส่คือแบบนี้สดอยากให้เพื่อนกินสดนะพี่น้อง
Well, don't eat any more, else there won't be any for my breakfast then.
<laughs> โอเคนั่นแหละคุณยาเซลว่าอย่ากินอีกเด้อเดี๋ยวจะไม่ได้ใส่อาหารเช้าฉันนะเดี๋ยวจะไม่ได้ใส่อาหารเช้า โอเคมาเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้ Nice, nice พี่น้อง